ริชชีไปไหนนะ เขาอยู่ที่นี่เหรอ ไหนๆฉันก็มาถึงที่แล้วควรแวะไปดูสักหน่อย ฉันควรรู้เรื่องริชชีทุกอย่างเลย คุณ
นี่เธ
ฉันมาเพื่อ
อมาพบฉันเหรอใช่ไหม
ใช่ ฉันมาพบคุณ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะฉันน่ะ คือฉันรู้ตัวว่าฉันน่ะทำพลาดไปฉันรู้สึกผิดค่ะ ก็เลยมาที่นี่เพื่อที่จะขอโทษคุณนะ
เธอขอโทษเราที่ตลาดแล้วแล้วจะมาทำไมอีกเนี่ยกลับไปสับไป
คุณนายคะฟังนะคะ ฉันรู้สึกผิดนั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ เพื่อมาบอกว่าขอโทษ ได้โปรดรับฟังฉันหน่อยเถอะนะคะ ได้โปรดรับฟังเธอเถอะค่ะเธออุตส่าห์มาถึงที่นี่เพื่อขอโทษเชิญเข้ามาสิจ้าเข้ามาก่อนเลย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง เราคุยกันตรงนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องพาเข้าไปข้างใน
ป้าสาริตาคะอยากให้ชาวบ้านรู้เรื่องเหรอเราคุยกันส่วนตัวข้างในดีกว่าเชิญเข้ามาก่อนนะเชิญเลย มาเร็ว
อีกสักครู่เขาจะมาที่นี่ค่ะรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดีชา มาทำอะไรที่นี่นะ
ฮัลโหล
ผู้หญิงชื่อดีชาอยู่ตรงเคาน์เตอร์ต้อนรับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญเธอมาที่ห้องผมเลย
แต่เธอมาพบคุณเมระนะคะ
โอเค ถ้างั้นคุณบอกเธอว่าคุณเมระขอให้ผมมาพบกับเธอแทนนะ เชิญเธอมาที่ห้องทำงานผมได้เลยผมจะคุยกับเธอเอง
โอเคค่ะ ขอโทษนะคะ พนักงานจะพาคุณไปที่ห้องทำงานของเจ้านายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งจ้ะอ๋อความจริงแล้วฉันรู้สึกแย่จริงๆหลังจากทำไม่ดีกับคุณเมื่อวันก่อนฉันรู้ว่าฉันขอโทษแล้วนะคะแต่ฉันคิดว่าควรมาขอโทษคุณฉันเลยพยายามตามหาคุณค่ะมีคนให้ที่อยู่มาฉันต้องมาที่นี่เพื่อขอโทษกับพวกคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ฉันทำตัวแบบนั้นไปอ่ะโอ้น่ารักเหลือเกิน ป้าสาริตาจบเรื่องนี้แล้วยกโทษให้เธอเถอะนะคะ
คุณยายเห็นหนังสือผมไหมครับ
หนังสือ นาย นายมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะนี่รู้จักกันด้วยเหรอเนี่ยฮะ ค่ะเราเรียนมหาลัยเดียวกันค่ะ แล้วเราก็ได้ฝึกงานที่บริษัทเดียวกันด้วยอ๋อดีจังเลย นี่ไงถ้าเป็นเพื่อนของริชชีนะคะคุณต้องยกโทษให้เธอนะ
ใช่นะเธอก็พูดถูกนะ ฉันยกโทษให้เธอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณเป็นคนดีจริงๆวันก่อนตอนเราทะเลาะกันที่ตลาดน่ะคุณแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างสุขุม
อะไรนะ
อ๋อใช่ใช่เธอคือผู้หญิงคนเดียวกับที่ยายเล่าให้หลานฟังทางโทรศัพท์นี่นาเธอผลักยายแล้วก็พูดจาไม่ดีกับยายด้วยนะจำได้หรือเปล่า
อ๋อช่างเถอะค่ะมาเล่าซ้ำตอนนี้ทำไมกันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะชงชาให้ดื่มก็แล้วกันนะ
เธอไม่ดื่มชาหรือกาแฟ
แต่ฉันดื่มชาโฮมเมดได้ค่ะขอบคุณ โอเคเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ เขาเป็นยายของนายเหรอ
ใช่
นายอยู่ที่นี่
นี่เขาเป็นหลานฉันนะจะให้ไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะจะให้ไปอยู่ที่โรงแรมหรือไง
คุณ พี่อาบีอยู่ไหนฉันมาที่นี่เพื่อพบเขา
เขาไม่อยู่
แล้วใครเป็นคนเรียกฉันมาที่นี่
ผมเอง
ทำไมล่ะ
ผมอยากคุยกับคุณ
มีเรื่องอะไร คุณอยากจะออกความเห็นเรื่องชีวิตฉันอีกเหรอ หรือว่าคุณอยากจะตั้งคำถามฉันให้คำแนะนำฉันเรื่องการคบหาเพื่อน เราคุยเรื่องนั้นกันแล้วนะ
ผมมีเรื่องอยากสารภาพ
คุณอยากสารภาพอะไรล่ะ
ฟังนะดิชา ผมรู้ว่าผมไม่มีสิทธิ์จะแทรกแซงชีวิตคุณหรือว่ามีสิทธิ์ไปตั้งคำถามกับคุณ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณไม่ควรแทรกแซงชีวิตของฉัน มันทำให้ฉันเดือดร้อนมากเลยนะ คุณไม่มีสิทธิ์แทรกแซงชีวิตฉัน ดีแล้วล่ะ ถึงจะช้าแต่ดีกว่าไม่ทำ
ดิชาขอร้องล่ะ ดิชาผมไม่เคยทรยศคุณนะ
ดีชา นี่เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรานะ เธอควรจะอวยพรให้เราทั้งคู่สิ
สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะ คุณหาวิธีทำร้ายฉันได้ดีจริงๆเลยนะ ตอนแรกคุณสารภาพความรู้สึกก่อน แล้วก็ย้ำเตือนถึงอดีตเพื่อทำร้ายฉัน คุณคิดอะไรอยู่ฮะ นี่คือเกมเหรอ เคยคิดบ้างไหมว่าฉันรู้สึกยังไง พอฉันก้าวผ่านอดีตมาได้ คุณกลับมาตอกย้ำฉัน นี่มันคืออะไร คือการสารภาพแบบไหน ถ้าคุณไม่ทรยศฉัน แล้วทำไมเราถึงต้องแยกทางกันล่ะฮะ ถ้าคุณไม่ทรยศฉัน ทำไมคุณถึงได้อยู่กับอาเลียล่ะ แล้วมันไม่ใช่ฉันน่ะ โอเค งั้นมาคิดดูว่าฉันเป็นฝ่ายพลาด ฉันประเมินสถานการณ์ผิดไป ทุกอย่างมันเป็นความผิดของฉัน ฉันน่ะเป็นคนที่เข้าใจผิดไปทุกเรื่องเอง ถึงเป็นอย่างนั้นแล้วคุณแต่งงานกับอาเลียทำไม ทำไมไม่อยู่เป็นโสดอย่างฉัน ฉันคิดว่าคุณรอคอยให้ฉันจากไป เพื่อคุณจะได้แต่งงานกับอาเลียใช่ไหมล่ะ มันเกิดขึ้นได้ โชคชะตาไม่ได้กำหนดให้คนรักได้อยู่ด้วยกันเสมอไป แต่การแต่งงานกับใครอื่น และก้าวต่อไปในชีวิตเป็นการตัดสินใจของเราเอง เห็นพี่อาบีเขาไหม เขากับพี่ปราเกียแยกทางกันนานหลายปี แต่เขาก็ไม่ได้แต่งงานกับคนอื่น เขายังไม่ยอมไปต่อ เขายังรักเธอมากเท่าที่เคยรัก และฉันจะบอกอะไรให้นะ สำหรับผู้หญิง การเห็นคนที่รักหรือว่าสามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่น มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการอยู่ห่างไกลกันมากกว่าสิ่งใดซะอีก
ดิชาฟังก่อน
ไม่ได้โปรดละ อย่าพูดอะไรอีก ถ้าคุณต้องการเคลียร์เรื่องคาใจ หรือว่าคุยกับฉันเรื่องคุณทรยศฉันหรือเปล่า คุณควรที่จะใช้วิธีการที่มันถูกต้องมากกว่านี้ ความจริงฉันไม่ต้องการคำอธิบายเลย เพราะความจริงฉันรู้มาโดยตลอด ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะหักหลังฉัน
นี่อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำอีกนะ เรื่องที่พูดไปแล้วเราต่างรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่เข้าใจริชี นายอยากพูดอะไรกันแน่
เธอไม่ได้บังเอิญมาที่นี่เธออยากจะรู้ฉันอยู่ไหน และฉันอยู่กับใคร ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่
งั้นก็หยุดสักที ไม่มีประโยชน์นะระหว่างเราอะไม่มีวัน ที่จะเป็นเหมือนเดิมได้อีกนะ
ฉันรู้แล้วริชีแล้วนายโมโหทำไมกันเนี่ยใจเย็นๆทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉันทำตัวเป็นเด็กนี่เชื่อฉันเถอะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะเอาเป็นว่าฉันไม่สนใจนายเลยฉันหมายถึง เราเป็นคนรู้จักกันฉันก็ต้องคุยกับนายเป็นธรรมดาฉันมันใส่นายไม่ได้อะจริงไหมไม่เอานะฮาริชีอย่าทำเหมือนกับว่าเป็นรักข้างเดียวนายก็รู้ว่ามันน่ะเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรา ทั้งสองคนไม่ใช่หรือยังไงกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมสิว่าฉันน่ะทิ้งนายนายไม่ได้ทิ้งฉันเลยแล้วอีกอย่างนะฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับนายเลยสักนิดเดียว ฉะนั้นสบายใจได้ เราจะไม่ซ้ำรอยเรื่องในอดีตตกลงไหม
งั้นก็ออกไปจากที่นี่ซะ
ใช่ฉันควรไปอ่ะ ถ้าใครมาเห็นเราอยู่ด้วยกันแบบนี้พวกเขาจะเริ่มคิดมโนไปเองจริงไหม บายริชี
ไม่ไปมหาลัยเหรอ เรียไปมหาลัยแล้ว
เออเราต้องไปแต่ว่าผมไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ก็แค่ผมรู้สึกไม่อยากไปอ่ะ
ฉันรู้มีบางอย่างกวนใจนาย
ไม่มีอะไรครับนายใหญ่ผมโอเคไม่เป็นไร
โอ้มาแล้วชิมพุดดิ้งข้าวนี้แล้วบอกว่าชอบไหมนะ
โอ้ว้าว
ปลวิเอาไปให้ทุกคนหน่อย
ว้าวผมชอบนะเนี่ย
นี่ค่ะ
ชอบพุดดิ้งข้าวมาก
เป็นไงบ้างวิกรมฮะ
เออ รสชาติเหมือนซอสโยเกิร์ต
หุบปากไปเลยนะ
เออ
เธอรู้อะไรไหมหลานชายฉันอยากจะกินของหวาน ฉันก็เลยคิดว่าจะทำพุดดิ้งข้าวแบบสูตรพิเศษให้กับเขาเลยนะสินี่รันบีพุดดิ้งข้าวเป็นยังไงจ๊ะ
แม่ครับถ้าแม่มั่นใจในฝีมืออาหารขนาดนี้แล้วใครจะกล้ายอมรับว่าไม่อร่อยเล่า
นี่ถ้านายพูดดีๆไม่ได้อย่างน้อยก็อย่าพูดเรื่องแย่ๆ
ปากเสียทุกครั้งที่อ้าปากพูดปลวิตามใจเขาจนเสียคน
ฮะ ไม่อยากจะเชื่อลากฉันมาเกี่ยวด้วยทำไมคะ
ลูกสะใภ้นั่นแหละที่มาแทรกกลางระหว่างแม่กับลูกชาย ก่อนแต่งงานลูกเป็นของฉันพอแต่งแล้วเขาก็ กลายเป็นของเธอ
อร่อยมากเลย
โทรศัพท์ฉันดังเดี๋ยวฉันมานะคะ
โอเคไปเถอะ
ทำไมหน้าตาบูดบึ้งแบบนี้บอกมามีปัญหาอะไรถ้าเรื่องหัวใจเนี่ยฉันแก้ปัญหาเก่งนะเป็นเรื่องง่ายมาก
ผมรู้นายใหญ่แต่ผมไม่มีปัญหาอะไรนี่
บอกมา หมายความว่าไง ฉันรู้จักนายกับพ่อนายดี เลิกทำตัวเหมือนพ่อนายซะบอกมาเรื่องอะไร เดี๋ยวฉันจะหาทางแก้ให้เอาไว้บอกที่ออฟฟิศก็ได้แล้วนายรู้จัก เปรียงกาไหม
ครับผมเคยได้ยินชื่ออยู่
โอเค งั้นช่วยอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์ให้เธอฟังนะเรื่องพื้นฐานเธอเป็นลูกสาวเพื่อนคุณย่าน่ะ
ปรีอาบอกผมว่าเป็นญาติกัน
ค่อยๆสอนนะ
ได้ครับ
สองคนนี้คุยอะไรกันอยู่
เรื่องที่ไหนไม่สนไง
เราคุยกันเรื่องงานนะพ่อ
โอ้โหพระเจ้าอย่าคุยเรื่องงานที่บ้านเลยมานี่รันบีย่าจะตักพุดดิ้งข้าวเพิ่มให้
ไม่ครับคุณย่าคือผมอิ่มแล้วอะ
เดี๋ยวย่าจะป้อนให้นะรันบีมานี่มา
ทำไมมองอย่างนั้นล่ะ
นี่ฟังนะ นี่คือคำแนะนำของฉัน รีบหาปราเกียภรรยาของนายให้เจอโดยเร็วไม่งั้นเลย คนอื่นจะมาแทนที่เธอ
ไม่มีใครแทนเธอได้หรอก ทั้งโลกต้องรู้เรื่องความรักของอาบีกับปราเกีย ฉันกับเธอและในชีวิตฉันจะไม่มีใครแทนที่ปราเกีย รู้ไหม
พี่มิตาลิบอกว่าปูรับตามหาคุณอยู่
ปูรับนี่นะ นอกจากนายก็ยังมีปูรับอีกขอบใจนะเดี๋ยวผมไปหา
ชาอร่อยมากค่ะอย่างที่ฉันบอกนะ
เปรียงกามานี่มาเดี๋ยวฉันไปส่งที่รถนะ
ไม่ต้องห่วงนะฉันไปเองได้นะไม่เป็นไร คุณยายคะฉันจะบอกว่าถ้าครั้งหน้าจะไปช้อปปิ้งเนี่ยโปรดบอกฉันนะคะเดี๋ยวฉันจะพาไปที่ตลาดเองค่ะ
โอ้ไม่มีทางถ้าเธอบังเอิญขับรถชนฉันทำผักหกเทกระจาดอีกแล้วก็ถึงตอนนั้นเธอไม่รอดแน่ครั้งก่อนเนี่ยปราเกียก็ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้นะรู้ไหม
คุณยายคะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นฉันรู้จักร้านค้าหลายร้านจะแนะนำให้รู้จักค่ะคุณยายจะได้ส่วนลดเยอะเลย
โอ้เข้าใจแล้วนี่เหตุผลนี่เองแต่ฉันไม่ต้องการส่วนลดอะไรทั้งนั้นนะเพราะถ้าเป็นเรื่องต่อรองราคากับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ฉันชนะแน่นอน
จริงอย่างที่เขาพูดนะมีแต่คนกลัวป้าสริตาต่อราคานะถึงขนาดยอมเสนอส่วนลดให้ทันทีเลยละจ้ะ
ไงล่ะ
เปรียงกาเธอมีงานต้องทำสำหรับอีเวนท์ที่จะถึงนี่นะเดี๋ยวจะสายนะรีบไปดีกว่า
ไม่เอานะริชีถ้ามีครอบครัวน่ารักขนาดนี้ให้ฉันน่ะอยู่ต่อสักหน่อยเถอะ
เธอควรจะกลับได้แล้ว คือผมหมายถึงแล้วค่อยมาวันหลังนะครับโอเคไป
โอเคโอเคบายค่ะ
ไปสิเร็วเร็ว
นี่โรหิต นายจะมาหาปราจีที่นี่อีกครั้งเหรอ
อะไรนะนายว่ายังไง
จะถามว่าจะมาหาปราจีที่นี่อีกครั้งเหรอ
นายนี่ใสซื่อจริงหรือว่าโง่กันแน่
เกิดอะไรขึ้นโรหิต
บอกชัดที ปราจีสอบชิงทุนมหาลัยไหนได้เหรอ
มหาลัยนี้
แล้วฉันจะไปหาเธอที่อื่นได้ยังไงถ้าไม่ใช่ที่นี่นะ
แล้วทำไมไม่มีใครรู้จักเธอเลยเล่า หรือว่าเธอเปลี่ยนชื่อหลังจากย้ายมาเดลี
สมมติว่าเธอเปลี่ยนชื่อแล้วว่าแต่เธอจะถือขั้นเปลี่ยนหน้าเหรอไม่หรอก เพราะฉะนั้น นี่ฟังนะ ปราจีเนี่ย เป็นสาวใส่ซื่อพูดน้อย เพราะแบบนี้ก็เลยมีคนรู้จักน้อยไงเล่าเข้าใจหรือเปล่าเรื่องง่ายๆเข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว
โอเค เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มา
พริตตี้
เธอชื่อปราจีมาจากพริตตี้
ผมไม่ใช่นักศึกษามหาลัยนี้ครับ
นี่มาเล่นหูเล่นตากับสาวๆเหรอออกไปซะสิ
เฮ้ย พระเจ้า ที่นี่มีแต่คนโง่ โอ้ปูระเป็นไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือว่าฉันเหนื่อย ฉันต่อสู้มาตลอดและตอนนี้ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองทำ ฉันกลุ้มใจหนักมากเลยไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ
มีอะไรเหรอบอกมาบางทีฉันอาจช่วยได้อะ เกิดอะไรขึ้นถ้ามีอะไรในใจเนี่ยนายคิดจะหนีเหรอ คิดจะหนีอีกแล้วหรือไงฮะ
ไม่ใช่อาบีเรื่องดิชา
ฉันรู้ เรื่องดีชา ฉันรู้ด้วยนายจะไม่เล่าถ้าฉันไม่เซาซีถามนายนะ
ขอร้องละอาบีเรื่องนี้จริงจังนะ
ฉันรู้ว่าจริงจังฉันถึงพูดขำๆให้นายไม่รู้สึกลังเล ที่จะเล่าปัญหาฉันฟังบอกมาเถอะนะมันเกิดอะไรขึ้น ว่าไง บอกมาบอกมา
ฉันไปคุยกับดีชามา ฉันรู้สึกว่าเขากำลังลงโทษตัวเอง
ทำไมคิดอย่างนั้น
ฉันรักเธอนะอาบี ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ เธอมาที่บริษัทเรา
คุณหาวิธีทำร้ายฉันได้ดีจริงๆเลยนะ ตอนแรกคุณสารภาพความรู้สึกก่อน แล้วก็ย้ำเตือนเรื่องอดีตเพื่อที่จะทำร้ายฉัน ถ้าคุณไม่ทรยศฉันแล้วทำไมคุณถึงได้อยู่กับอาเลียไม่ใช่ฉันล่ะ
งั้นก็ไปกัน เราจะคุยเรื่องนี้กัน3 คนเลยไปหาเธอกันไป
แล้วเราจะคุยอะไรล่ะ
จะบอกเธอเรื่องที่นายยังไม่ได้บอกเธออยู่ตามลำพังอยู่กับความเศร้าไปคุยให้เข้าใจแล้วก็พาเธอกลับบ้าน
นี่นายเสียสติไปแล้วเหรอทำแบบนั้นไม่แก้ปัญหาแล้วยังทำให้แย่ลงด้วยนะอาเลียอยู่นี่แล้วดิชาจะอยู่ด้วยได้ไงล่ะ ชีวิตฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันจะอยู่กับอาเลีย ไม่ใช่ดีชา และถ้าฉันไปอยู่ในบ่วงรักสามเศร้านี้ชีวิตฉันจะพังทลายตลอดไปนายไม่เข้าใจหรอกอาบี
ฉันเข้าใจสิ
ฉันรู้สึกว่าเธอต้องการใครสักคนเธอควรอยู่กับใครสักคนที่ดูแลเธอได้ ใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นเพื่อเธอ เธอต้องการเพื่อนคู่คิด การใช้ชีวิตลำพังมันยากลำบากมาก และถ้าเธอ ยังทนอยู่คนเดียวต่อไปเธอจะเอาแต่ลงโทษตัวเอง และฉันก็คิดว่าฉันทนเห็นเธอลงโทษตัวเองไม่ได้
ทำไมไม่ไปบอกเธอเล่า บอกว่านายจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียวจนกว่าคำถามนายจะได้คำตอบขอคำตอบเธอ ถ้านายไม่ทำฉันจะพาเธอกลับบ้านถึงตอนนั้นเนี่ย เราก็จะจัดการทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามมาแทนที่จะมานั่งทุกข์อยู่แบบนี้นายควรไปหาเธอไป
อบี นายจะหัวเสียใส่ฉันไหม
ภรรยาจะหัวเสียใส่แต่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนจะไม่หัวเสียใส่มาสิ ไปลุยกันเลย ไปทำให้เต็มที่ โอเคนะ ปราเกีย ขอบคุณพระเจ้าที่เธอพาลูกสาวไปด้วยอย่างน้อยฉันก็มั่นใจว่าแม้ไม่มีฉันแต่ปราเกียไม่ได้อยู่คนเดียว ถึงฉันไม่อยู่ด้วย ก็ยังมีลูกสาวอยู่กับเธอ แต่ลูกสาวก็ควรจะมีพ่ออยู่ในชีวิตด้วยนี่นาใช่ไหมล่ะ